สี่วิธีเลือกกรอบแว่นสำหรับตัดเลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีมีอะไรบ้าง หมอมัทมีคำตอบค่ะ กรอบแว่นสำหรับตัดเลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีนะคะ ควรจะมีสี่ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคือเรื่องของแป้นจมูกค่ะ แป้นจมูกควรจะไม่ fix นะคะ สามารถที่จะปรับได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ขยับกรอบแว่นเนี่ยให้เข้าใกล้ใบหน้าหรือออกห่างจากใบหน้าได้ ทำให้มุมมองภาพของการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อสองคือเรื่องของขนาดของกรอบแว่นค่ะ ไม่ควรจะเล็กหรือใหญ่หรือย้อยจนเกินไป คำว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เนี่ย ถ้าเรานึกไม่ออกนะคะ ก็ลองใส่ดูค่ะว่ามันหลวมหรือว่ามันคับเกินไปหรือเปล่า ควรจะต้องขนาดพอดีกับใบหน้าจริงๆนะคะ เพื่อให้มุมมองภาพเนี่ยเห็นได้คมชัด และในส่วนของภาพล้มหรือว่า distortion ที่อยู่ด้านข้างของเลนส์นะคะ ก็จะน้อยลงไปด้วยค่ะ ข้อสามนะคะคือความโค้งของกรอบแว่นค่ะ กรอบแว่นที่ดีสำหรับตัดเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยไม่ควรจะโค้งมากจนเกินไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้สวมใส่ก็อาจจะวิงเวียนได้ทำให้ใช้งานโปรเกรสซีฟได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของความเทหน้าแว่นค่ะ ถ้าแว่นเนี่ยมีความเทมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้มุมมองภาพโดยเฉพาะระยะอ่านหนังสือเนี่ยแคบลงไม่เป็นธรรมชาติค่ะเอาละค่ะ และนี่ก็คือ สี่ ข้อของการเลือกกรอบแว่นที่ดีสำหรับตัดเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ หากใครคิดไม่ออกว่าจะไปตัดแว่นโปรเกรสซีฟที่ไหนดี หมอก็ขอเรียนเชิญที่ mattaya clinic ได้เลยนะคะ เรามีทีมนักทัศนมาตรคอยดูแลในทุกๆขั้นตอน เพื่อให้คุณได้แว่นที่ใช่ที่สุดค่ะ และถ้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะดูกรอบแว่นสำหรับตัดเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ ที่ mattaya clinic ก็มีกรอบแว่นให้เลือกหลากหลายจากแบรนด์ชั้นนำเลยล่ะค่ะ ก็สามารถนัดเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ Official นะคะ แอส ไอ mattaya clinic ค่ะ หรือว่า call center นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้า ค่ะ